สวัสดีจ้ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีเช้าเช้าเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา โอ้เช้าเลยนะ ก่อนไปทำงานนะ เอาสักดอกนะคะ ทุกคน สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ สวัสดีพี่ป้านาอานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปรับฟังไลฟ์เมื่อคืนนะคะ มา มาจัดอีโคกก่อนไปทำงาน เดี๋ยวจะหัวฟูจ้ะนะ มา อีโคกมึงบอกว่าไงนะ มึงบอกว่าคนที่เขาไปเม้นต์อ่ะ อิจฉา เฮ้ย มึงเลิกใช้ได้แล้วนะ ไอ้คำเนี้ย ไอ้คำว่าอิจฉา มึงแยกออกไหมวะ กูถามหน่อยนะ มึงอ่านเม้นต์มึงยังอ่านไม่ถูกเลยไอ้เหี้ยนะ ไอ้คำว่าเมรุมึงยังอ่านไม่ถูกเลย ไหนมึงบอกว่ามึงอยู่ที่สิบเจ็ดปี อ่านภาษาไทยได้ภาษาลาวได้ อีควาย อีปึก นะ อีโง่ แต่งหน้า โอ้ย นั่นสวยสุดแล้วเหรอ ฮะ งามแต๊ๆเลยเหรอเนี่ย โอ้ย งามของมึงเนี่ยนะ นะ ตาเหมือนโดนต่อยอ่ะ ตาแดงอ่ะ ตาช้ำอ่ะ ตาเขียวอ่ะ อีเหี้ย คิ้วนี่เป็นไง ทุกคนเขาแต่งหน้า วันนี้ก็แต่งหน้า ผัวจะพาไปดินแดะ ไปดินเหนียวค่ะ จะไปดินเหนียว จะไปแดกข้าวนอกบ้าน เพราะอะไรคะ เพิ่งตื่น ตื่นแล้วไง ไปส่งลิง ไม่ใช่อะไรหรอก ไปส่งลิง แล้วก็จะไปแดก ไปแดก แล้ว แล้วก็ไปหาหน่อไม้ ขโมยหาหน่อไม้ ไป ไปดูลู่ทางไงว่าจะหา ว่าจะทำอะไร ว่าจะไปหาคอนเทนต์อะไรนะ เขียนคิ้วอะนะไอ้เหี้ยนะ นั่นคิ้วหรือสะพาน หรือว่า หรือว่า หรือว่าก้อนขี้ไปแปะอยู่น่ะฮะ อีควายนะ มึงอะ มึง มึงแยกหน่อยนะ นี่มันเอาคอมเมนต์เข้ามาชี้แจงนะ เอา เอามาเป็นคอนเทนต์นะ ถ้ามึงเบื่อนั่ง มึงเบื่อที่จะนั่งชี้แจงนะ แกอีแค่มึงนั่งชี้แจงเนี่ย มึงยัง มึงยังเบื่อเลย มึงเบื่อทำไม พฤติกรรมมึงอะนะ พฤติกรรมมึงอะ เขาเห็นกันหมดไง เขาเลยถึงเข้ามาเม้น เขาเม้นเนี่ย มึงเข้าใจไหม ไอ้คำว่า มึงว่าเขาว่าอิจฉา อิจฉากับเกลียดอะ มึงแยกคำออกไหม ฮะ เกลียดกับอิจฉา นะ มึงมีอะไรให้อิจฉา อีโคก อีเหี้ย มึงไงอีแค่สามสิบห้านะ มึงคิดว่าชีวิตมึงใช้มา เอ่อ หัว เอ่อ เจ็ด เอ่อ หัว เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่า มึงคิดว่าอายุสามสิบห้า มึงใช้มา เอ่อ ชั่วครึ่งคนแล้วเหรอ ฮะ สามสิบห้าเนี่ย มันเป็น มันเป็นวัยที่จะตั้งเนื้อตั้งตัว ทำมาหากิน เก็บเงินเก็บทอง นะ มันไม่ใช่วัยครึ่งคน อีโง่ นะ มึงคิดว่าไอ้การที่มึงพูดออกมาเนี่ย ทำให้มึงดูดี ทำให้มึงคิดว่ามึงพูดแบบ เอ่อ ให้ทุกคนคิดว่ามึง มึง มี มึงมีประสบการณ์ชีวิต เอ่อ มึงรู้ทุกอย่าง อีโคก มึงไม่ต้องมาสอนคนไทยหรอกนะ เขาเข้าไปเม้นเนี่ย เขาบอกมึง พวกมึงก็ยอมรับไม่ได้นะ มึงบอกว่าอิจฉา ใครอิจฉา แล้วไม่มีใครอิจฉามึงนะ เขาดูความจังไรไฟไหม้พวกมึงไง อีสันดานนะ ปากมึงอะนะ ก่อนแดกข้าวเนี่ยนะ เขาเรียกว่าสันดาน สันดานไพร่ นะกินข้าวก็ด่า เอฟ ซี นะก่อนจะไปแดกข้าวนะตื่นขึ้นมานะบางทีหน้าไม่ทันล้าง หอยยังไม่ทันล้างกี่ยังไม่ทันล้างก็นั่งตั้งกล้องด่าหันไปทางนอกบ้านแล้วก็ตั้งกล้องด่านะถ้ามันยังไม่อาบน้ำนะทุกคนนะถ้ามันยังไม่อาบน้ำยังไม่แปรงฟันนี่ถ้าเขาศูนย์นี่นะเขาจะตั้งกล้องแล้วหันไปด้านนอกแต่ถ้าเกิดว่าเขาแต่งหน้าแล้วหรือว่าเขาอาบน้ำแล้วเนี่ยเขาจะโชว์หนังหน้านะอีข้างค้างนะอีขี้ข้านะไอ้ขี้ข้าใครขี้ข้าผัวยังไม่เท่าไหร่นี่ขี้ข้านะผัวคนอื่นนะเขาดีแต่ของมึงเนี่ยแมงดามึงเข้าใจไหมมึงคืออีขี้ข้าให้ไอ้แมงดาไงนะไอ้เฮียนั่งสอยนะมึงบอกว่าเขาอิจฉาว่ามึงทำไมไม่ไปทำงานทำการขอทานอ้าวก็มันถูกของเขาอีเหี้ยนะมึงเข้าใจไหมแล้วมันพูดว่าเออไอการที่เขาทำทำงานทำงาน YouTube เนี่ยนั้นทุกคนก็ขอทานหมดเสร็จที่ทำงาน YouTube หรือไม่ดาราที่เอ่อดารานักร้องที่ได้รางวัลเนี่ยเขาก็ขอทานอีโคกมึงแยกประเภทเป็นไหมกูเมื่อมึงแยกมึงแยกออกไหมฮะว่าการเป็นดาราเขาเป็นการแสดงเขาทำงานแต่มึงอะคืออีนักท่องเที่ยวมึงเข้าใจไหมมึงคืออีนักท่องเที่ยวมึงไม่สามารถทำงานได้มึงผิดกฎหมายมึงเข้าใจไหมอีสันดานอีสันขวานนะอีทรพีนะนะมึงเข้าใจไหมเขาแลกเปลี่ยนด้วยกันเขาการเอ่อเขาแสดงเขาร้องมึงทำเหี้ยอะไรมึงนั่งอยู่บ้านแดกแล้วก็นอนมึงมีมึงมีอะไรให้ ให้ให้ให้ เอฟ ซี ใหม่ๆติ่งหน้าโง่มึงให้เขาสนใจมึงมั่งนอกจากคำว่าเออมึงส่งเงินมาให้กูเด้ มึงส่งเงินมาให้กูเด้ถ้ามึงคิดว่ากูทำไม่ดีนะลูกกูเลี้ยงไม่ดีมึงก็เอาลูกไปเลี้ยงสิ หรือไม่มึงก็ส่งเงินมึงไม่ได้มาเลี้ยงดูให้กูนี่มึงไม่ได้มาส่งเสียให้ลูกกูนี่เนี่ยพูดอย่างเงี้ยมึงพูดอย่างเงี้ยขอทานมึงเข้าใจไหมนะหรือไม่ไปถ่ายไปบิ๊กซีไปนู่นไปนี่นะเออไอ้นี่นะแม่แม่เนี่ยเดี๋ยวเรามีตังค์นะแม่แม่เนี่ยแต่มา มาอีหลอบเนี่ยมึงคิดว่าคนดูเขาโง่ไงฮะอีเหี้ยนะมึงอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเขาพูดเฉพาะมึงมึงอีสัตว์เข้าใจไหมมึงมึงกับไอ้แมงดามึงอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นคนอื่นเขาดีกว่ามึงเยอะนะที่เขาพูดเขาบอกเนี่ยเขาเฉพาะมึงนะมึงอย่าไปพูดเปรียบเทียบดารานักร้องที่เขาทำเนี่ยเขาก็ขอทานนะเดี๋ยวนี้เงินมันทางมาทางออนไลน์เงินมันมาทางลมมาทางเอ่อทางลมทางอะไรนี่เอาคำพูดไอ้เป๋มาพูดใช่ไหมฮะ อันนั้นนะเขาค้าขายเขามีการโอนเงินนู่นนี่นั่นแต่มึงทำเหี้ยอะไรมึงแบมือขอทานนะผู้ใหญ่ใจดีจะให้เงินอ่ะถ้าจะให้ก็จะจะโอนมาก็โอนมานะเออบอกว่าจะโอนก็ไม่โอนแน่อย่างเงี้ยมึงข่มขู่มึงเข้าใจไหมอีเหี้ยมึงข่มขู่เขานะข่มขู่พอเขาให้ความหวังมึงนะพอเขาส่งช้ามึงก็ว่าเขานะตั้งกล้องไลฟ์สดว่าเขาเนี่ยพูดบอกเราให้เราจริงไหมจริงติจริงติโอนมาจริงตินะถามยิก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 อย่างเงี้ยนะฮะอีควายถ้าใครให้มึงทีๆเนี่ยโอ้ยทักไปหลังบ้านเขานะหนูยังไงหนูอย่างงี้หนูละเบื่อผัวผัวหนูมันขี้เกียจอีเหี้ยแม้พอมาตอนนี้เป็นไงผัวกูดีที่สุดผัวกูรักกูผัวกูไม่เคยนอกใจผัวมึงไม่นอกใจแต่ผัวมึงอะไม่มีใจให้มึงมึงเข้าใจไหมอีโง่อีปึกนะแหมมีการแม่ค่อยมีแม่อยู่คนเดียวคืออีหมอยแม่ค่อยคืออีหมอย เออแล้วหมาตัวไหนพูดว่าแม่เออกูออกมาจากหีหมานะ อะหมาตัวไหนพูดกูออกมาจากหีหมาเออทุกคนก็รักพ่อแม่ทุกคนนะไม่มีใครรักพ่อแม่เหรอไม่มีใครทำเหมือนมึงหรอกอีสัตว์นะที่เอาพ่อแม่ออกมาด่าเอาแม่ออกมาด่าบอกแม่เป็นเออมึงออกมาจากหีหมาอีมึงอะอีจังไรไฟไหม้อีเป็ดมึงอะอีมึงอะตายแล้วเป็นเป็ดเนี่ยมึงเข้าใจไหมนะทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรมปากก็หมานะไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยมึงอะตายหาซะอีเหี้ยนะคนอย่างมึงอะนะอยู่ไปก็หนักโลกนะพูดไปก็แถนะปากอวยตัวเองแต่การกระทำเนี่ยย้อนแย้งอีชั่วนะมึงสองตัวผัวเมียเนี่ยนะผีแม่งจับคู่ให้มึงตรงเข้ากันจริงๆนะไอ้เหี้ยเนี่ยก็แมงดาอีนี่ก็อะไรอีขี้ข้านะอีขี้ข้าทำไมอีขี้ข้าขาเบียดอีโง่นะเออมึงไม่ต้องให้กูกูไม่อยากได้สมบัติหรอกแต่มึงอะเวลาเวลาทะเลาะกันอ่ะมึงต้องแบ่งสมบัติให้กูนะของกูด้วยของลูกด้วยเป็นไงกูว่าไม่ได้ของเขาอีเหี้ยเออกูสร้างบ้านเนี่ยก็มีเงินกูนะเงิน YouTube นะไม่ใช่เงินเอ่อมูลมังอย่างเดียวกูถามหน่อยเงิน YouTube แบบมันจะได้เยอะขนาดมึงสร้างบ้านได้หลังเลยเหรอฮะการที่ผู้ใหญ่ให้ใจผู้ใหญ่ใจดีให้มึงทุกเดือนการที่ผู้ใหญ่ใจดีให้มึงและการที่พวกกูเข้าไปดูมึงอ่ะมึงได้ยอดไลค์ยอดวิวอ่ะฮะอีเหี้ยสมัยก่อนอยู่บ่อกุ้งอ่ะฮะมึงอย่าแผลมึงอย่าแถไอ้คำที่มึงพูดว่าบ้านนี้ก็เงินจากน้ำพักน้ำแรงเหรอน้ำพักน้ำแรงที่อะไรอีสัตว์มาทางกี่ให้นะมีอะไร มีอะไรมึงมีเหี้ยอะไรนะมีแต่หมอยแล้วรอยยิ้มไงอีชั่วนะอีสถุนนะมึงก็ไม่รู้ผิดรู้ชอบหรอกนะเข้าข้างแต่ผัวมึงอะฮะผลสุดท้ายมึงมึงบอกว่าไงเดี๋ยวจะให้ผัวช่วยเดี๋ยวจะให้แมงดาช่วยซักผ้าทำนู่นทำนี่ผลสุดท้ายมึงก็ไปขี้ข้านะอีขี้ข้า นะ พูดไปพูดมา เบ็ดเสร็จแล้วทำไมมันก็ไม่ช่วยมึงมันก็ไม่ช่วยมึงนะมึงก็คือขี้ข้าทำให้มันทุกอย่างนะอีโง่อีปึกนะพูดออกมาเนี่ยเอ๊ะกูจะด่ากูจะพูดเองเม้นเนี่ยคอมเมนต์ยังอ่านไม่ถูกเลยกระแดะจะตอบเม้นนะเพราะอะไรทุกคนมันพิมพ์ไม่ได้อีคกพิมพ์ยาวๆไม่ได้ไอ้หน้านอแตกเขาพิมพ์เมื่อวานมันก็พูดอยู่แล้วว่ามันไม่สามารถจะเขียนคอมเมนต์ได้เขียนตอบได้นะมันเขียนได้อย่างเดียวคือคำว่าขอบคุณนะถ้ามันตอบยาวๆอย่างเงี้ยไอ้หน้านอแตกเขาเขาคอมเมนต์จะเขาพิมพ์พิมพ์ตอบ เอฟ ซี นะเพราะว่าไอ้แมงดาเขาทำอีคกทำเหี้ยอะไรไม่เป็นได้แต่นั่งตั้งกล้องด่าแค่นั้นเองนะและไอ้นะและไอ้แมงดาเขาเป็นคนจัดการหมดนะไอ้คอมเมนต์เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเขาก็ดึงขึ้นมาเองแหละให้คกด่าจุ่มแม่ง หลังกล้องนะไอ้แมงดาจัดการหมดทุกคนนะไอ้เหี้ยไอ้จังไรไปก่อนเด้อสวัสดีจ้ะ